ข่งต้องมี warm up กันก่อน ไม่อย่างนั้นนะครับ อาจจะเจ็บเคล็ดขัดยอก ข้อเท้าพลิก กล้ามเนื้อฉีกขาดกันได้ ยางก็เช่นเดียวกัน เมื่อจะลงสนามไปเจอกับคู่ต่อสู้สำคัญ ทั้งพื้นถนน น้ำหนักบรรทุก รูปแบบการขับขี่ต่างๆ ก็จำเป็นจะต้องใช้เวลาปรับตัว เพราะว่าแม้เทคโนโลยีในการผลิตจะดีอย่างไร แต่ยางใหม่ๆ ก็อาจจะมีจุดที่ไม่กลมดิกเลยทีเดียว หรือว่าจะมีหนวดยางอยู่ที่หน้ายาง รวมถึงการเซ็ตตัวของเนื้อยางยังไม่เข้าที่ ดังนั้นนะครับ เมื่อคุณผู้ชมได้รับรถมาใหม่ หรือว่าเปลี่ยนยางชุดใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งขับขี่ด้วยความเร็วสูง ให้ขับขี่ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ สัก 200-300 กิโลเมตรคำว่าเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าให้คลานไปนะฮะ แต่ขับขี่ด้วยความเร็วประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้ยางเนี่ยเซ็ตตัวให้เข้าที่เส้นรอบวงกลมกิ๊กก่อนแล้วค่อยใช้งานหนักครับ และที่ผมอยากจะย้ำก็คือ หากท่านต้องเดินทางไกล เช่น ไปเที่ยววันหยุดหรือเทศกาลต่างๆ หลายท่านที่ยางเดิมเก่าแล้ว นิยมไปเปลี่ยนเอาวันใกล้ๆการเดินทาง อย่างนี้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนเสร็จก็จะถูกบังคับให้ใช้ความเร็วเลย ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้เช่นกัน ผมแนะนำว่าอย่างน้อยสัก1 สัปดาห์ก่อนการเดินทางไกล ก็แวะเข้าไปเปลี่ยนยางล่วงหน้ารอไว้เลยครับ ให้ยางมีเวลาปรับตัวสัก 4-5 วัน รับรองว่าจะเพลิดเพลินกับการขับขี่อย่างแน่นอน ในส่วนเทคโนโลยีของยางนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับระบบของล้อ และระบบการควบคุมการทรงตัวของรถยนต์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ระบบ safety ของการควบคุมการทรงตัวในรถยนต์เนี่ยได้ถูกพัฒนาไปไกลยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS หรือ Traction Control System เป็นระบบที่ช่วยเรื่องความปลอดภัยจัดอยู่ในประเภท Active Safety ซึ่งเมื่อเราขับขี่อยู่บนสภาพถนนลื่น อาทิทรายหรือหล่มโคลน พร้อมทำการสั่งเบรกในล้อข้างที่หมุนฟรี เมื่อเกิดการติดหล่มทำให้เกิดการส่งถ่ายกำลังไปสู่ล้อที่มีแรงยึดเกาะ เพื่อให้รถเคลื่อนที่ออกจากอุปสรรคได้ดียิ่งขึ้นครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับความรู้เรื่องวิธีการดูแลรักษายางล้อรถยนต์นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์และช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ได้นะครับ วันนี้ผมและรายการ Happy Zone ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าที่นี่เวลาเดิม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max X Series ใหม่ Super Daylight